คือ map อื่นอ่ะเขาต้องการให้รอดเพื่อผ่าน แต่ map เนี้ยต้องการให้ตายเพื่อผ่าน ก็เข้าท่าดีนะ ลองดู สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง thotsanon ครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบการตายครับ การที่จะผ่านด่านนี้ได้ คือเราจะต้องหาวิธีการตายก็เป็นอมตะเหรอทำไมเราไม่ตาย แล้ววิธีการตายมันจะเป็นยังไงอ่ะ ก็นั่นน่ะสิผมก็อยากรู้เหมือนกัน ถ้าทุกคนอยากรู้ก็ไปดูพร้อมกันเลยครับกวดวิชายินดีต้อนรับสู่การทดสอบการตาย หาวิธีที่ตายในแต่ละห้องเพื่อชนะ นั่นไง เห็นไหม เอาให้เราตาย ให้เราหาวิธีการตายเพื่อชนะเหรออ่ะ งานดีขอให้โชคดีในการเดินทางของคุณ เมื่อกี้เราเดินไปชนลูกไฟใช่ไหม แล้วห้องนี้เราจะตายได้ยังไง หลุมในพื้นดิน ก็แค่กระโดดลงหลุมก็ตายแล้วปะ ตายไหม นั่นไง เห็นไหม ด่านสองตายแบบชิวๆ คือ map อื่นอ่ะ เขาต้องการให้รอดเพื่อผ่าน แต่ map เนี้ยต้องการให้ตายเพื่อผ่าน ก็เข้าท่าดีนะ ลองดู ไป อุ๊ยกำแพงบีบกำแพงบีบมาแล้วกำแพงบีบมาแล้วกำแพงบีบมาแล้ว ตายแน่ๆ ตายแน่ๆ แดะ ตัวแตก <laughs> ตลกดีว่ะ อันนี้เราก็แค่วิ่งไปชนอิฐ อิฐหัวร้อน มันคืออิฐหัวร้อน เฮ้ย แล้วเราไม่ตายอ่ะ เฮ้ย ไม่ตายป่ะ เอ้า ตายสิ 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 damage มันน้อยอะทุกคน กว่าจะตายก็นานหน่อย อันนี้คือ ผู้ชายห้องน้ำมีโถส้วมอยู่ เราก็แค่ยืมโถส้วมแล้วก็กดตัวเราลงไปใช่ไหม ลองดูดิ กด ฮะ ยังไงอะ อะไรอะ โถส้วมกด เฮ้ยมันคุยกับเราอุ้ย Skibidi วะ อุ้ย Skibidi มันตดแล้ว ตอนนี้มันปล่อยแก๊สพิษครับ Skibidi มันตด แล้วเรากำลังเป็นตด Skibidi แล้วเรากำลัง จะ จะแตก กฎที่ร้ายแรง เดินเข้าไปในกฎก็ตายละ ตายไหมอุ้ยนี่ไง มือเรากลายเป็นสีเขียวแล้ว อุ้ย กลายเป็นข้างเดียวอีกข้างนึงไม่เป็น โอ้เป็นแล้ว อุ้ยตอนนี้ตัวเขียวแล้วครับอุ้ยมือแขนหายไปข้างนึงขาหาย ตัวหาย เหลือแต่หัว หัวหายหน้าหาย เรียบร้อย <laughs> อะไรวะเนี่ยเคล็ดลับ หาส้อมก่อน น่าจะต้องเอาส้อมมาใส่ในเครื่องไมโครเวฟ ไม่ก็เป็นคือเครื่องปิ้งขนมปังครับทุกคน เอาส้อมมาใส่แล้วเราก็เปิดเครื่อง แล้วเครื่องก็จะระเบิด เราก็จะตาย นี่ไง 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 ส้อม ได้ส้อมมาละ เดี๋ยวเอาส้อมไปเสียบไมโครเวฟกัน ลองดูดิ ไม่ใช่ไมโครเวฟ เสียบเครื่องปิ้งขนมปัง เสียบเข้าไป ปั๊บ <laughs> โอ้ยโคตรโหดเลยว่ะ โหดจัดรัสเซีย นี่อะไรแค่เหยียบก็ตายแล้วปะ โอ้ ง่ายเกิน ความเสียหายจากการตกก็แค่ปีนขึ้นไปครับ แล้วเราก็ bye bye เอาไม่ตาย มันต่ำไปอ่ะไม่มีสูงกว่านี้เหรอ โอ้โหโดดกี่รอบวันนี้ ขึ้นไป กระโดด ยังไม่ตายอีก อ่ะ เรียบร้อย มันต่ำไปอ่ะสูงกว่านี้ไม่ได้เหรอ หนึ่งกระโดด บวกหนึ่งกระโดดทุก1 วินาทีคืออะไรอ่ะ เราจะกระโดดสูงขึ้นเหรอ เราต้องกระโดดออกจากกำแพงนี้เหรอ นี่ไง เราโดดสูงขึ้นเรื่อยๆครับทุกคน เหมือนผมจะโดดสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วผมจะต้องโดดออกจากกำแพงนี้ต้องใช้เวลากี่นาทีกันเลยเนี่ยกว่าจะพ้นเนี่ยกระโดดขึ้นไป พ้นแล้ว หลุดแมป แค่นั้น แค่นั้น แค่รอเวลากระโดดออกจากแมปแค่นั้น เอียงวะ กำแพง กำแพงแล้วยังไง เฮ้ยเราจะตายได้ไงอะ วิ่งชนกำแพง ไม่มี damage เลย ปีนขึ้นไป อ้าว <laughs> ทะลุกำแพงเฉยเลยว่ะ มันคือกำแพงปลอมมันคือภาพลวงตาครับทะลุเฉยเลยอะไรวะเนี่ย อันนี้แค่กดปุ่มแล้วก็โดนทับแบน แดะ โอ้โห ไม่แบนครับตกแมป ประตู ก็คือจะมีประตูนึงอ่ะมันคือประตู ไปตาย เอ้ยเอ้า อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอ้า อันนี้เข้าแล้วอันนี้ยังไม่ได้เข้า อันนี้ยังไม่ได้เข้า เฮ้ย เฮ้ย เข้าไปบานนี้ก่อน บานนี้แล้วเข้าประตูกลาง ขึ้นมาแล้ว โอ้โหกว่าจะเจอหาตัวยากซะเหลือเกินนะพี่บล็อกหัวร้อน จบ22ฝันร้าย เอาละครับทุกคน ผมจะต้องไปนอนฝันร้ายเฮ้ย ฝันร้ายมันทำให้เราตายได้เหรอ ไม่รู้ลองดูเอาแล้ว นอนแล้ว แล้วฝันว่าอะไรอ่ะ อุ้ย อยู่ใน backroom เหรอ เป็นห้องหุ่น อุ้ยถ้าหุ่นขยับมา ชนหุ่นไปเลย โอ้แล้วหุ่นตัวมันสูงยังวะ อะไรวะเนี่ย นี่คือความฝันนะ อุ้ยไฟกระพริบด้วย แล้วมีอะไรเนี่ยขี้เถ้าเขม่าอะไรสักอย่างหนึ่งแมลงวันหรือเปล่าไม่ใช่ บอสคืออะไรอ่ะ เขาบอกว่า หารหัสที่ถูกต้อง เพื่อปลดล็อกประตูเคล็ดลับมีสีอยู่ทั่วทั้งเลเวลพร้อมกับหมายเลข มีสีอยู่ทั่วทั้งเลเวลคืออะไรวะ นี่ไง1 2 3 4มีสีอยู่ สีอะไร ดูลองกดดูปั๊บ น้ำเงิน ต้องหารหัสสีครับต้องซ่อนอยู่แถวนี่ไงเห็นไหม เจอแล้ว3สีชมพูกดรอเลย3สีชมพู นี่3สีชมพูมีอีกไหมจ๊ะต้องปีนขึ้นไปข้างดูข้างบนนี้แล้วกันนะ น่าจะซ่อนอยู่ข้างหลังนี้หรือเปล่า ไม่มีโอ้ยนู่นไงเจอแล้ว รหัสมันอยู่ข้างหลังนู่นครับจะต้องโดดออบบี้ไปทางนู้น นี่ไง1สีแดง โอเค ข้างหลังนี่ ก็ไม่มีเอ้ยนี่ไง4สีเขียวนั่นแน่ ดูดิ เราจะเนียนเลยนะ และอีกอันนึงล่ะหมายเลข2อยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวเราต้องออบบี้ไปฝั่งนู้นครับถึงจะเจอหมายเลข2นั่นไงเห็นไกลๆละ2สีน้ำเงินจบจบ จบจบ นี่ไงเรียบร้อยออกมาแล้ว มันคืออะไรเอ่ย ได้มาแล้วถ้ากดใช้ปุ๊บตายเลยอ๋อไม่ใช่บัตรผ่านประตู เอาไปเสียบ นี่ไงกุญแจ เด้งขึ้นไป แล้วเอากุญแจมาวางนี่คริสตัลสีน้ำเงิน วางแล้วมันจะปล่อยพลังแล้วเราก็จะตาย คุณได้รับคริสตัลตัวแรกของคุณคริสตัลแต่ละอันจะยากขึ้น เรียบร้อยโดนคริสตัลตาย ตายเพราะคริสตัล นี่คือจมน้ำเอาแล้วครับผมจะต้องเดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ได้จมน้ำธรรมดาครับทุกคนดูจากสภาพแล้วผมน่าจะจมห้องน้ำตายจมห้องน้ำเหรอลองดิ อาบน้ำเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วเอ้ยน้ำล้นห้องน้ำไอ้ช่วยด้วยจะจมน้ำ โอ้ผมจมน้ำน้ำล้นแล้วน้ำล้นแล้ว ตายเนี่ยโอ้โหตอนนี้ล้นล้นทั้งแมปโอ้โหน้ำท่วมแมป ใครก็ได้ปิดน้ำให้ทีใครก็ได้ใครก็ได้ปิดน้ำให้ที จมแล้วจมแล้วใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย อาบน้ำในห้องน้ำจมน้ำตายอะไรวะเนี่ย Impossible เป็นไปไม่ได้ด่านออบบี้ที่เป็นไปไม่ได้ คืออะไรอ่ะกระโดดลงไปตายเลยดิแค่นี้ก็ผ่านแล้ว ก็ภารกิจคุณให้ผมตายพี่เหรอแค่นี้ ตกสู่ความตายตกสู่ความตายตกหลุมใช่ไหม ตายแล้วครับ ตายอุ้ยอย่างลึก33แล้วครับ เราจะต้องกิน Grimace Shake เพื่อที่จะได้ตาย พร้อมไหมทุกคน พร้อมแล้วไป เอาละครับตอนนี้ทุกอย่างกลายเป็นสีม่วง ไม่ไหวแล้วติดพิษตัวแตกตาย 36อะไรอ่ะ ก็มาดิก็มาดิ มาดิผมก็อยากตายอยู่แล้วไงถ้าไม่ตายผมก็ไม่ผ่านไง จะหนีไปไหนล่ะจะหนีไปไหน มันคือด่านอะไรก็ไม่รู้กำลังวิ่งมันหลบเราครับ ทุกทีเราต้องหลบมันแต่ครั้งนี้เราต้องวิ่งเข้าหามันก็สนุกดีนะเกมแบบนี้ <laughs> ทุกทีมันมาแล้วเราจะต้องหลบไงอันนี้เราจะต้องวิ่งให้โดน damage มันมาดิไปไหนล่ะเฮ้ยมาดิมาดิมาดิฉันอยากโดน ช้อนแกง อยากโดนช้อนแกงเอาเฮ้ยมาดิวะ เอ้ยอีกทีนึง แค่นั้นแหละ เฮ้ยกินมากทุกคน ผมอาจจะต้องกินจนจุกตายก็ได้นะกินจนท้องแตกอ่ะ พร้อมยังเอาแล้วนะ ปั๊บ พร้อม ยังไงต่อ ยังไงต่อ ไม่ตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตอนนี้ ดูตัวดูตัวอุ้ยอุ้ย ตัวจะแตกแล้วครับ ถ้ากินอีกคำหนึ่งผมว่าตัวผมแตกแน่นอนเลยแต่ผมก็ต้องกินครับเพราะมันอร่อยมากเลยเบอร์เกอร์นี้ยังไม่แตกขออีกขออีกยังไม่แตกขออีกขออีก อีกทีหนึ่ง เฮ้ยขับจอแล้วว่ะเฮ้ย เรียบร้อยตัวแตก มาครับด่าน40ล่าสัตว์หาไข่ทั้งหมดของฉันและฉันจะฆ่าเธอให้ต้องหาไข่กระต่ายนี่ไง1ลูก มีทั้งหมดกี่ฟองเหรอเขาไม่บอกจำนวนฟองครับ เนี่ยข้างหลังก็มีเนี่ยทำไมไม่หยิบเอาล่ะ ข้างในนี้ก็มีฟองหนึ่งนั่นไง ครบแล้วปะ อ้าวหมดแล้วนะไข่อ๋อนี่อีกฟองหนึ่งหืม สีเดียวกับใบหญ้าเลย ดูดิเขาจะทำอะไรเรา เขาจะให้บล็อกเรามา นี่คือรางวัล แล้วเราก็แค่เอาหัววิ่งไปชนเท่านั้นแหละปัง <laughs> เฮ้ยยืนนิ่งอันนี้เขาบอกให้ยืนนิ่งครับทุกคนแมปนี้ก็ประมาณนี้ครับแมปอื่นเราจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้แต่แมปนี้เราต้องหาวิธีตายให้ได้ก็สนุกดีนะครับ ใครสนใจอยากจะเล่นแบบนี้ก็เชิญเข้ามาได้ครับขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมครับเพื่อนๆใครมี map ไหนเจ๋งๆอุ้ยนี่ไงเห็นไหมยืนนิ่งๆเฉยๆอ่ะก็เรายืนพูดก็ตายอ่ะใครมี map ไหนเจ๋งๆก็คอมเมนต์แนะนำบอกกันได้ครับผมคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ